โอ้ยแม่ หลังแต่งหน้ามาแน่นมาทั้งวันจะลบเมคอัพก็ต้องใช้ Gravich Smooth Cleansing Water ขวดนี้ ซึ่งขวดเนี้ยเป็นตัวตึงของวงการ Cleansing เรื่องการลบทำความสะอาดและบำรุงผิว จุดเด่นของเขานะคะก็สามารถลบเมคอัพได้ถึงขั้นสุดไม่ว่าจะเป็นกันแดดกันน้ำหรือ บี บี ครีมก็ทำความสะอาดได้หมด แล้วใครที่ผิวแพ้ง่ายอ่ะไม่ต้องห่วงเพราะว่าตัวเนี้ยไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมไม่มีสารที่ทำให้ระคายเคือง เพราะว่ามันเป็นสูตรอ่อนโยนมากแม่ และส่วนผสมที่ให้มากับผลิตภัณฑ์สำหรับเช็ดหน้าก็คือ ceramide บี ไฟว์ ที่จะช่วยเสริมเกราะป้องกันผิว และก็มี hyaluronate ที่เติมความชุ่มชื้นให้กับผิว ให้อิ่มน้ำอิ่มฟูนุ่มเด้ง แล้วปริมาณนะให้มาถึง ห้าร้อยมิลลิลิตร คุ้มค่าเกินราคาตอนนี้เหลือราคาแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทเอง ลองกันเถอะค่ะ Gravich Gentle Smooth Cleansing ตัวนี้ ผิวดีไม่พังเพราะเราใช้แล้วปังน่าดู